ส่งพี่ไปอยู่กับนางสาวพัสวัสดิ์วันที่รู้ข่าวโมเองตกใจช็อกแท่เลยจริงๆวันนี้ก็ยังยังยังชอ็อกยู่ค่ะก็ยังแบบมันไวอะ่ะใช่อย่างไวมากตอนแรกนึกว่า,าหายมาะสาวา่ะเพราะว่าบาัวท่าไดรเล็กไปว่าแบบเป็นไงบ้างญญนนกลับบ้านยังนะกลับบ้านแล้ว แล้วก็โอเคากลับบ้านแล้วแปลว่าอาการแบบ <enth> โอเคขึ้นแล้วอะไรเง,งี้ยแล้วก็บอกว่าเออหนูรู้แล้วนะแบบสู้ๆนะคนเก่งเงี้ยเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรหนูก็รู้สึกวโอเคเขาคงไม่ได้แบบอยากจะให้ใครรู้เรื่องนี้มากไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็โอเคอย่างน้อยก็แบบได้ได้บอกให้ทายแต่ก็ทระค่ะหลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าโอเคเขาคงดีขึ้นแล้วเรื่อยๆอ่างเงี้ยค่ะพอมาทราบข่าวก็แบบโอ้เร็วมากเร็วมากมากะ เยอะมากจริงๆ mm hmm. ตอนแรกคิดว่าน่าจะแบบมีเวลาท้ามันแบบอย่างต่ำเลยมันห้าหกปีแลเี้ยคิดว่าคงเป็นประมาณนั้นอะไรเงี้ยพี่ก็คงจะแบบได้ใช้ชีวิตมากกว่านี้อะไรตอนที่เหนื่อย้มกันองไูๆมากของคุณเพื่อนตีกันช่ำค่ะ mm hmm. เรื่องนั้นเพราะว่ามันต้องบู๊กันเยอะมันต้องแบบ ต้องต้องให้ความร่วม,มมือกันเยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็เขียนกันเยอะมากในเรื่องอะไรเงี้ยก็พอมาถึงวันนี้พวกก็บอกว่าเออสิ่งใดที่เราเคยพูดหรือว่าล่วงเกินไปแบบตอนที่ยังมีชีวิตอก็ขอโทษนะพี่อะไรเงี้ยแต่ตอนที่แบบถ่ายละครด้วยกันเราก็ขอโทษกันตลอดเพราะว่าเราก็เล่นกันจนแบบว่าอืต่างคนต่างกวนกันไปเรื่อยๆน,อน้อนั่นแหละคะ่ะ เป็นคนดีที่กวนมากๆคนหนึ่งแล้วก็เป็นเป็นพี่ที่แบบน่ารักอะค่ะน่ารักกับน้องๆเสมอเขาจะไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องมีเขาเรียกว่าช่องว่างระหว่างอายุขนาดนี้เขามาทำงานด้วยกันเนาะก็ก็เป็นพี่ที่น่ารักแล้วก็เต็มที่การทำงานตลอดเหนื่อยแค่ไหนไม่ไหวแค่ไหนแกก็จะยังแบบไม่เป็นไรเลยพี่ทำให้อะไรเงี้ยด้วยความที่ แกผู้ใหญ่กว่ามากด้วยเราต้องคอยดูแลก่ได้ใช่ก็ดูแลพัดกันดูแลค่ะบางทีเราไม่ไหวเขาก็ดูแลเราบางทีเขาไม่ไหวเราก็แบบอาสูๆส้ๆนะพี่เพราะว่าเป็นละครบู๊ด้วยมันก็ค่อนข้างจะต้องเขาเรียกว่าเขาได้ต้องสามัคคีกัน,กนกทัน้งคู่จริงๆแล้ววันนี้ทุกคนเราได้ไปบอกกับคาถาก็บอกไปอะค่ะว่า<ะ>ก็เป็นภาษาเราเองนอะเนาะว่า ตอนนี้พี่ก็ได้ไปอยู่ในคพบคมที่ดีแล้วแหละทุกคนก็มาส่งพี่เนาะอยู่ที่ว่าพี่จะไปแบบไหนพี่จะนั่งบิ๊กใบไปหรือว่าจะดำน้ําไปก็ได้เราก็แบบพูดไปแบบนี้แล้วก็จริงๆตอนที่อยู่ข้างในงานเราก็คุยกับเพื่อนว่าม่เหมือนถ่ายละครเลยว่ะม,มันแบบอืมมันเหมือนถ่ายละครนะแต่ว่าผมก็ยังรู้สึกว่ามันมไ,มไม่ใช่เรื่องจริง ก็เข้นมานน้ค่ะก็ยังรู้สึกว่าเออมันเร็วมากแล้ว hmm> ก็อืมก็อยากจำภาพที่ไหนคน็นยังไงก็เป็นแบบที่ทุกคนรู้แหละว่าดำน้ำเก่งฟรีดา้เก่งขับรถบิ๊กไบค์ได้เป็นคนที่แข็งแรงเป็นคนที่เออะก็ยิ้มหัวเราะ คนดีคนดีคนได้บอกอะไรกับผู้ชายบ้างก็บอกไปแล้วว่านนั่นแหละก็พวกเรามาส่งค่ะมาส่งกันเยอะเลยได้อยู่กัอบคุูที่ดีแน่นอน